เรื่องราวของ รถขยะกับการรับขบวนเสด็จ ให้ภาพวันนี้เล่าเรื่องราวของการรับขบวนเสด็จ รับเสด็จทำไมถึงต้องยุ่งและวุ่นวาย เพราะเขาไม่เห็นว่าเราเป็นคนจึงกระทำเหมือนกับเราไม่ใช่คนเยี่ยงนี้ ทำแบบไหน อ้าวนั่นมันคนนี่ว่าอยู่ในรถขนขยะ เมื่อต้องเกณฑ์ผู้คน ลูกจ้าง พนักงานราชการ ลูกศิษย์วัด แต่วันนี้ไงมาปังตรงที่ไม่มีรถขนเพียงพอ ถึงต้องไปพึ่งรถขยะให้มาขนกันมากมายวันนี้ และเป็นเรื่องเป็นราวฮือฮาในโลกออนไลน์ เพราะมีภาพ รถขนขยะมาขนคนมารับเสด็จในวันนี้ ชาวเน็ตถึงกับต้องถามว่า หัวใจทำด้วยอะไรสำหรับเขาคนนั้น คนที่ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร ทำไมถึงเห็นคนเป็นเพียงแค่ขยะเป็นวัตถุที่สกปรกไม่มีคุณค่า ใช้รถขนสิ่งปฏิกูลมาขนคนเยี่ยงนี้ และเมื่อพีคสุดๆ เมื่อโล้นอิสระ พุทธอิสระหรือโล้นฟรีดอมทนไม่ไหว ถึงกับลั่น ไอ้สัตว์ทำไมถึงทำกับลูกศิษย์วัดกูขนาดนี้ และเรื่องราวของกองร้อยหัวเกียนที่เปลี่ยนเครื่องแบบมาใส่เสื้อเหลือง แต่ก็ยังมีแรงโวยวายเรื่องของอาหารกล่องที่ แดกไม่ลง แหม อมค่าข้าวค่าอาหารกันอีกแล้วตามระเบียบตามเคย นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่มีเหตุอุ้ม ไผ่ดาวดินและคณะราษฎรอีสาน ร่วม 21 ราย เหตุผลเพราะเพียงแต่ต้องการเคลียร์ถนนให้ใครบางคนขับรถนั่งรถผ่านขบวนแค่นั้นเอง เป็นเหตุให้มีการออกแรงดึงดังอุ้มคนโดยไม่มีหมายจับเอาไปไว้ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง เป็นเหตุให้ในโลกทวิตเตอร์ร้อนฉ่า มีเรื่องราวแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม แฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรา แฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชน แฮชแท็กม็อบ 14 ตุลาที่มียอดขึ้นถึง 1.5 ล้าน ทวีต และยังมีแฮชแท็ก What Happening in Thailand ที่มียอดขึ้นถึง 1.12 ล้านทวีต นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น วันนี้เราจะไปดูนะครับว่าชาวโลกออนไลน์เขาว่ากันไว้อย่างไร ท่านแรกบอกว่า เขาไม่ได้ให้เกียรติพวกคุณเลย ดูเขาทำกับพวกคุณสิ ขนาดคุณจงรักภักดีกับเขาวงเล็บหรือเปล่า เขายังเอารถขยะมาพาคุณไปรับเสด็จเขาคนเหมือนกัน กินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายเหมือนกัน แต่ให้ค่าไม่เท่ากัน น่าจะเบิกเนตรได้แล้ว ที่พีคสุดๆก็คือ Facebook ของหลวงปู่พุทธอิสระที่โพสต์ว่า ไอ้สัตว์มาขอลูกศิษย์วัดกูไปเป็นมวลชน เสือกเอารถขยะมาขน มึงเห็นมวลชนเป็นตัวอะไร วงเล็บฉันโหโมฉันโมโห <laughs> แหม่หลวงปู่ทนไม่ไหว และก็มีความในใจของคนที่ถูกบังคับถูกขน เขาแชทคุยกัน เขาบอกว่า วันนี้ที่ทำงานกูโดนเกณฑ์ไปรับเสด็จ อิสัตขอมาสำนักละ 1,000 คน ห้ามใส่อะไรที่มีตากทมห้ามใช้ร่มแดงอิสัตต้องเอาคนกูไปตลอด มีคนหัวเราะบอกฮ่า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 ภาษีเรา และท่านนั้นตอบว่าไม่มีคนรับมึงมึงน่าจะรู้ตัวนะ ต้องใช้การบังคับกัน ที่น่าสงสารคือมีคนถามกันระหว่างแม่ลูกเป็นแชท ว่า แม่ไปแบบนี้เหรอ แล้วก็มีภาพ รถขนคนในรถขยะ จำนวนมากที่แออัดยัดเยียดใส่เสื้อเหลืองกันเต็มที่ แล้วก็มีภาพ ป้าสองคนนั่งอยู่ บอกว่าใช่ ลูกสาวบอกน่าสงสารจัง แม่ตอบกลับมาว่าตั้งใจเรียนจะได้ไม่ลำบากแบบนี้ นี่คือชีวิตคนที่ไม่มีทางเลือก วันนี้ถูกบังคับถูกเกณฑ์เขาเช็คชื่อไม่งั้นก็จะตกงานก็ต้องมา อีชาวเน็ตอีกคนบอกว่าแฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม แม่เราทำงานเป็นกองกวาดวงเล็บกวาดถนน ถูกเกณฑ์ไปรับเสด็จด้วยความยากลำบาก ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจไปแต่ต้องทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว กับโดนคอมเมนต์ต่างๆว่าเป็นขยะต่างๆ พวกคุณจะไปรู้อะไร ตั้งกษัตริย์เหี้ยๆผู้บริหารเหี้ยๆคนคอมเมนต์ก็เหี้ยๆอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ เขาไม่ได้จงรักภักดีอะไร แต่ต้องทำไปด้วย ความอยู่รอดของตนเอง อีกท่านหนึ่งนะครับมีมันมาตอบเรื่องเมื่อกี้นี้ว่า ฉันว่าควรด่าผู้บริหารต่างๆดีกว่านะ คิดจะเกณฑ์คนใส่เสื้อเหลืองทำไมให้นั่งรถขยะ คิดจะเอาหน้าเอาความดีความชอบก็ควรมีสวัสดิการดีๆ ให้กับคนที่เขาไม่มีทางเลือก เพื่อปากท้องตัวเองดีกว่า มาขอความเห็นใจคิดถึงใจเขาใจเรา ทั้งๆที่เอาความโกรธไปลง ที่องค์กรเถอะ แฮชแท็กกษัตริย์มีไว้ทำไม แฮชแท็กม็อบ14 ตุลา อีกท่านหนึ่งบอกว่า ป้าฟาดเบิกเนตรรุ่นแรกเลยสินะ ฮ่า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  ท่านต่อไปครับ คือเป็นอะไรแบบที่พูดไม่ออกค่ะ คือเราเป็นมดเป็นแมลงสำหรับเขาเหรอ ขับผ่านไปเฉยๆไม่คิดจะสนใจหรือออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันแสดงให้เห็นชัดเลยแหละว่าเขาเห็นเราเป็นเพียงอากาศธาตุ ต่อให้เราทำอะไรจะโดนกระทำอย่างไรเขาก็ไม่เหลียวมองไม่ใส่ใจ นี่หรือคนที่ปกครองคนไทยทั้งประเทศ ม็อบ 14 ตุลา แล้วก็มีเรื่องราวของ อาหารของเหล่าที่กองร้อยหัวเกียน วันนี้มีกองร้อยหัวเกียนมาด้วย เพราะเอามาเป็นหน่วยควบคุมฝูงชน แต่วันนี้มีภารกิจถอดเครื่องแบบใส่เสื้อเหลือง แต่หัวผมไม่ขึ้นไม่ทัน ก็ยังหัวเกรียนเหมือนเดิม มาโพสต์บอกว่า ไม่ได้มาประจานใครแต่อยากบอกให้รู้ ข้าวมื้อเย็นตำรวจควบคุมฝูงชนจังหวัดหนึ่งของภาคหนึ่ง มีไข่ต้ม1ใบ แล้วก็มีผัก2ช้อน มองพยายามหาหมู อ๋อมีนิดหน่อยเป็นหมูสับเละๆ แล้วก็ข้าวที่แห้งๆ อยู่ในถ้วยโฟม งานนี้อมกันเหมือนเดิมตามระเบียบ ฮ่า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  เหลียวมองไปทางคุณป้าที่ถูกรถขนขยะขน หลายคนก็ยังชู3นิ้ว เป็นการส่งสัญญาณบอกว่าพวกเขาหัวใจยังรักประชาธิปไตย แต่วันนี้ถูกบังคับถูกกะถูกเกณฑ์ก็ต้องมาด้วยความจำใจ และบรรดาคุณพี่หัวเกรียนทั้งหลายทำยังไงก็ทำไม่เนียนนะเพราะหัวมันเกรียนเหมือนกันหมด และบางทีบางภาพก็ยังปรากฏว่ามีในเครื่องแบบเดินคุมมาด้วย รวมถึงมีวิทยุติดต่อสื่อสารสำหรับใช้ในงานราชการคือเจ้าหน้าที่ที่ใช้กัน ทำยังไงก็ไม่เนียนนะคุณพี่ทั้งหลาย นี่คือภาพเล่าเรื่องราวของ ว่าด้วยรถขนขยะกับการรับขบวนเสด็จ วันนี้วุ่นวายแต่ก็ทำให้เห็นว่าหัวจิตหัวใจของเขาคนนั้นทำด้วยอะไร ไม่มีใครไปรับต้องเกณฑ์คนมารับ แต่เกณฑ์คนมารับไม่ได้ให้เกียรติให้คนเป็นคนเอารถขนขยะมาขนคน ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ